If clause type 2 นะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันเลยดีกว่า โครงสร้างของเขานะคะ ก็จะเป็น if บวกกับ subject ค่ะ แล้วก็บวกกับ เดี๋ยวเราจะเขียนยากนะคะ คือครูวาวารู้สึกว่ามันมองยาก แต่ว่าตอนพูดอะมันง่ายเนาะ แบบบวกกับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ if subject ค่ะ แล้วก็จะเป็น verb ช่องที่ 2 แล้วก็จะเป็น subject แล้วก็เป็น would แล้วก็เป็นอะไรคะ เป็น modal verb ตามด้วย verb infinitive เสมอนั่นเอง ก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้นะคะ if subject verb 2 แล้วก็จะเป็น subject would verb infinitive ค่ะ ทีนี้เลยก็คือ ตรงนี้เราลองเปรียบเทียบกับ type แรกนะคะ เราจำได้ไหม ถ้า type แรกเป็นจริงก่อนถูกไหม เป็นจริง แล้วทำไมคะ แล้วก็เป็นมีโอกาสเกิดขึ้น เราเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งไหม คือมันคล้ายกันมากเลยเห็นไหมคะ สองตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากๆเลย ต่างกันแค่อะไรคะ ต่างกันแค่ว่า ตรงเนี้ยเป็นปัจจุบัน แล้วตรงนี้เป็นอดีตถูกไหมคะ subject verb 1 อันนี้คือเป็นปัจจุบัน พอเป็น verb 2 ตรงนี้จะเป็นเรื่องของ past tense เนาะที่เราท่องกันมานะคะ โครงสร้าง past tense ก็คือจะเป็นอดีตค่ะ แล้วตัว would ก็เป็น verb ที่เป็นเหมือนช่อง 2 ของ will เลยเนาะ ก็คือจะเป็น will ที่เก่ากว่านะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบัน เขามักจะมองเป็นอดีตค่ะเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบัน เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบัน มักจะมองเป็นอดีต มักจะมองเป็นอดีต ทันไหม ทันใช่ไหมคะ ก็คือถ้าเกิดมันดูเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันปุ๊บ ภาษาอังกฤษค่ะ เขาชอบตีให้มันอะเป็นอดีตไปเลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็จะมีประโยคนี้ที่ครูวาเคยพูดไปแล้วแหละ อันนี้เป็นชื่อเพลงเลยนะคะ สมมุติเนาะ I wish you were here. I wish you were here ค่ะ ฉันหวังว่าเธอเนี่ยจะอยู่ที่นี่ ฉันพูดตอนนี้ถูกไหม ทำไมถึงต้องเป็น were ล่ะ เพราะว่าตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ด้วยไง มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพวกประโยค I wish ต่างๆ เนาะคำที่ตามมาจะเป็น verb ช่องที่ 2 เสมอนะคะ เพราะเราหวังแสดงว่าตอนนี้มันยังเป็นไปไม่ได้นั่นเองค่ะ โอเคเลย เราเข้าใจแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตัวอย่างประโยค ตัวอย่างประโยคเนาะ เช่น อะไรคะ ตรงนี้เขาก็ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะว่าใช้ในสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ตัวอย่างประโยคค่ะ เช่น if I had enough money if I had enough money ถ้าฉันมีเงินอะไรคะ เพียงพอเนาะ ถ้าฉันมีเงินเพียงพอ แปลว่าตอนนี้เขามีเงินพอไหม แปลว่าเขามีเงินไม่พอนะคะ ณ ปัจจุบันเนาะ I would buy this car for you. I would buy this car for you. ถ้าฉันมีเงินเพียงพอเนี่ย ฉันคงซื้อรถคันนี้ให้คุณไปแล้วค่ะ แสดงว่าตอนนี้เงินไม่พอแล้วก็ไม่ได้ซื้อให้ด้วยนะคะ เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันนั่นเอง ประโยคที่2ค่ะ ก็คือ if my cat wasn't afraid of people. If my cat wasn't afraid of people. Afraid คืออะไรคะ afraid คือกลัวเนาะ ถ้าเกิดแมวของฉันเนี่ยทำไมไม่ได้กลัวคนนะคะ I โครงสร้างค่ะ อดีต would ผิดปากกาค่ะ <laughs> I would travel with him. If my cat wasn't afraid of people, I would travel with him. ถ้าเกิดแมวฉันนะไม่ได้กลัวคนเนี่ย ฉันคงไปเที่ยวกับเขาแล้วค่ะ เห็นไหมว่าแปลว่าอะไร แปลว่าตอนเนี้ยแมวเขากลัวคนอยู่นะคะ เขาก็เลยไม่ได้เที่ยวกับแมวด้วยนั่นเอง แล้วก็ประโยคที่3ค่ะ ก็คือ if I you ค่ะ ถ้าตามปกติเลย I ใช้ was ใช่ไหมคะ แต่ว่าทีนี้ตัว if clause ค่ะ เขามีความพิเศษ พิเศษเลยนะ ตรงนี้ไว้เลย ก็คือถ้าเกิดเป็นใน if clause I ค่ะ I เขาจะเปลี่ยนเลย อยู่ๆเขาก็อยากใช้ were ขึ้นมานะคะ อยู่ๆก็อยากใช้ were ค่ะ ก็คือ if I were you, I would quit smoking. ถ้าเกิดฉันเป็นคุณเนี่ย ฉันคงจะ quit ค่ะ ก็คือเลิกเนาะ ฉันคงจะเลิกสูบไปแล้วค่ะ สูบบุหรี่อะไรพวกนี้ ตัว I เขาก็เก๋เนาะ อยู่ๆก็อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะคะ จริงๆเนี่ย ภาษาอังกฤษครูวาได้เหมือนทักษะการจำมาจากชื่อเพลงก็มีเนาะ เหมือนมันจะมีเพลง I wish you were here แล้วหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเพลง If I were you ด้วยค่ะ If I were you ถ้าเกิดร้องไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์ไหม ก็เดี๋ยวเอาให้เป็นแค่นี้แล้วกันค่ะ คือจะเป็นประโยคนี้ if I were you หรือว่าจะเป็น if I were a boy ค่ะ ถ้าเกิดว่าฉันเป็นเด็กผู้ชายเนาะ ก็จะเป็นประโยคแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะคะ ข้อสอบก็ขยันหลอกเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเป็นในรูปนี้ I เราจะใช้ตัว were ค่ะ เป็นรูปพิเศษ